ThaiPBS ได้ข้อมูลจากเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการโคบาลชายแดนใต้นะครับ โครงการนี้เป็นโครงการใหญ่ครับ งบมากกว่า 1,500 ล้านบาท แต่พอปปช.เข้าไปตรวจปรากฏว่า แม่วัวที่เป็นแม่พันธุ์เนี่ยไม่ตรงสเปคครับ บางตัวน้ำหนักไม่ถึงบางตัวเป็นโรคที่สำคัญ บางตัวเป็นหมันนะครับ ตรวจสอบเรื่องนี้กับคุณติชิลาพุทธสารพันธ์ครับ
วัวที่มีน้ำหนักแค่ 140 กิโลกรัม เป็นหนึ่งในวัว 50 ตัวของกลุ่มวิสาหกิจเลี้ยงโคเกษตรกรตำบลกระเสาะอำเภอมายอจังหวัดปัตตานี ซึ่งมีน้ำหนักน้อยกว่าสัญญาในการส่งมอบที่ต้องอยู่ที่ 160 กิโลกรัมในราคาตัวละ 17,000 บาท ตามโครงการโคบาลชายแดนใต้งบประมาณกว่า 1,566 ล้านบาท โดยวัวบางตัวผอมแห้ง บางตัวขนาดเล็ก น้ำหนักแค่ประมาณ 95 กิโลกรัมแม้ทางเกษตรกรจะขุนเลี้ยงมานานกว่า 1 เดือนหลังการรับมอบ โครงการโคบาลชายแดนใต้อยู่ในความดูแลของ 4 หน่วยงาน คือศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ กรมปศุสัตว์ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และกระทรวงมหาดไทย เพื่อส่งเสริมอาชีพเลี้ยงโคเนื้อให้กลุ่มวิสาหกิจโคไทย 1,000 กลุ่มใน 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้ รวมเกษตรกรกว่า 10,000 คน แต่ละกลุ่มจะเลี้ยง 50 ตัว รวมจำนวนวัวกว่า 50,000 ตัว แต่หลังการรับแม่พันธุ์วัวจากเงินกู้ยืมจากกองทุนสงเคราะห์เกษตรกรซื้อมา ส่วนหนึ่งมีลักษณะไม่ตรงตามที่กำหนด คืออยู่ในสภาพผอมจนเห็นซี่โครง น้ำหนักตัวไม่เกิน 150 กิโลกรัม และยังไม่ได้รับบัตรประจำตัวสัตว์ทำให้เกษตรกรไม่รู้ประวัติการรับวัคซีนของวัวแต่ละตัว อย่างที่ตำบลตันหยงลูโลอำเภอเมืองปัตตานีที่รับวัวมา 50 ตัว แต่เป็นโรคปากเท้าเปื่อยถึง 7 ตัว
ที่เป็นโรคมาประมาณ7 ตัว
ตัว
ครับผม
และการเป็นโรคนี้มันทำให้เราเดือดร้อนยังไงบ้าง
มันไม่สบายใจ ก็ว่ากลัวไปติด เชื้อโรคไปล่ามกับในหมู่บ้านอีก ที่จริงบ้านเราไม่เคยมีปรากฏว่าโรคเท้าเปื่อยแบบนี้
และนี่คือเป็นปัญหาใหญ่ของเกษตรกร
ปัญหาในพื้นที่ไงที่จริงไม่อยากมีให้มีปัญหาแบบนี้หรอก
ThaiPBS ลงพื้นที่สุ่มตรวจกับปปช.ประจำจังหวัดปัตตานีมาแล้วอย่างน้อย 5 กลุ่ม จากทั้งหมด 16 กลุ่ม ที่ได้รับวัวแล้วประมาณ 800 ตัว พบว่ามากกว่าครึ่งหนึ่งน้ำหนักไม่ได้มาตรฐาน
นะครับในช่วง2 ปีนี้ จะมีวัวเข้ามาอีกเนี่ยประมาณหลายพันตัว ในปัตตานีนะอาจจะถึง 10,000 ตัว นะครับเพื่อมาทำแม่พันธุ์นะครับ ทีนี้ เมื่อพบปัญหาตั้งแต่ต้นเนี่ย ถ้าเราไม่แก้เนี่ยผมเชื่อว่าเมื่อ วัวเข้ามาหลายพันตัวเนี่ยเกษตรกรที่เข้าไปเกี่ยวข้องเนี่ย นะครับหลายพันคนนะครับ ปัญหา ต่างๆเนี่ยจะยิ่งมากขึ้น
โครงการโคบาลชายแดนใต้จะดำเนินการในช่วง 7 ปี นับตั้งแต่กรมปศุสัตว์ได้รับเงินยืมจากกองทุนสงเคราะห์เกษตรกร โดยกลุ่มเกษตรกรจะยืมเงินเพื่อทำสัญญาซื้อแม่พันธุ์วัวอายุ 1-3 ปี จากบริษัทเดียว คือห้างหุ้นส่วนจำกัดวิชัยฟาร์ม ที่ตั้งในจังหวัดนครสวรรค์ โดยแบ่งการดำเนินงาน 3 ระยะ คือระยะนำร่องจะจัดซื้อแม่พันธุ์วัว มีเกษตรกรเข้าร่วม 60 กลุ่ม ระยะที่ 2 ขยายเป็น 440 กลุ่ม และระยะที่ 3 ขยายเป็น 500 กลุ่ม โดยทุกกลุ่มจะต้องทำสัญญายืมเงินเพื่อจัดจ้างในการสร้างโรงเรือนเพื่อเลี้ยงแห่งละ 350,000 บาท ซึ่งห้างหุ้นส่วนจำกัดวิชัยฟาร์มก็เป็นผู้ได้รับจ้างเช่นเดียวกัน โดยคิดอัตรา 2 ส่วนงานประมาณ80%ของงบประมาณทั้งหมด 1,566 ล้านบาท ซึ่งเกษตรกรจะต้องส่งเงินคืนกู้ยืมแบบปลอดดอกเบี้ยในปี 2570 ถึง 2573 แต่หลังการตรวจสอบของ ThaiPBS ในระยะนำร่องเกี่ยวกับเอกสารประจำตัวสัตว์ที่ด่านกักกันสัตว์นครสวรรค์เกือบทั้งหมด ระบุน้ำหนักเท่ากันเพียง 2 ขนาด คือ 162 และ 165 กิโลกรัม ทั้งที่สภาพจริงคือน้ำหนักวัวแตกต่างกันไป และส่วนใหญ่น้ำหนักน้อยกว่าสัญญา และแม้ว่าเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์จังหวัดปัตตานีจะเคยให้ข้อมูลกับปปช.ประจำจังหวัดปัตตานีว่าผู้ทำสัญญาเอกชนยินดีจะเปลี่ยนวัวให้ใหม่ แต่ปปช.ยังคงต้องติดตามอย่างใกล้ชิด เพราะระยะที่ 2 เชื่อว่าจะมีวัวนับหมื่นตัวเข้าร่วมในโครงการนี้ ดิชิลาพุทธสารพันธ์ ThaiPBS รายงาน